แกไปโดนอะไรมา
ฉันโดนเท
เทยังวน
หวันเตี้ยเลยล่ะฉันนัดเจอผู้ชายในแอปหาคู่มันบอกว่าฉันหน้าไม่ตรงปก
แล้วแกใช้รูปไหนในแอปอะ
เอาไปดูไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
โครงหน้าเป็นแกแต่คิ้ว
ยืมลิซ่า
ตา
ยืมจีซู
จมูก
ยืมเจนนี่
ปาก
ยืมโรเซ่
โอ้ แกเล่นเอาวงแบ็คพิงค์ทั้งวงอะมา mix ใส่หน้าแกมันก็ไม่ตรงปกอะดิ
ไม่เกี่ยวเว้ยตอนคุยกันแรกๆนะเว้ยมันบอกมันรับฉันได้ทุกอย่างแต่พอจะเทก็เทกันง่ายๆเลยเว้ย
ฉันเข้าใจ
แกไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยถ้าคนมันรักกันจริงนะเว้ยต่อให้ขี้เหร่หรือว่างี่เง่าแค่ไหนมันก็ไม่มีวันเทเว้ย
อย่างที่บีมันพูดก็จริงถ้าคนเรารักจริงต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหนเขาก็จะไม่มีวันเทเรา
พรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งเดือนที่เราคุยกันแล้วนะเป๊ก
จำได้ด้วยเหรอ
คบกันวันที่สิบห้ากันยายน
มั่วปะเนี่ย
เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีเจ็ดวินาที
โอเคโอเค รู้แล้วว่าจำได้อะ
ไปกินข้าวกันนะแนนจองร้านไว้แล้วพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่ม
เดี๋ยวดิแนนพรุ่งนี้มีประชุมอะยังไม่แน่ใจเลยว่าเลิกกี่โมงอะ
ไม่รู้แหละแนนจะไปรอที่ร้านถ้าเป๊กอยากเจอก็ตามมานะ
เดี๋ยวดิแนนแนน
แกเห็นผู้หญิงโต๊ะข้างๆป่ะฉันเห็นเขานั่งคนเดียวมาครึ่งชั่วโมงแล้วอะดูนาฬิกาตลอดเลย
โดนผู้ชายเทชิวอะ
หน้าตาเขาก็ดีนะไม่น่าโดนเทเลยอะ
ใครจะไปรู้เลยแก ขออนุญาตคนนิดนึงนะเข้ามาเป็นกันเยอะเลยจ้า
มาร้านข้าวทำไมไม่เก็บปากไปกินข้าว ถ้าจะโดนเทแล้วมันเป็นหนังหัวใครไม่ทราบหรืออยากโดนเทด้วยได้
คุณครับสั่งอาหารไว้ก่อนไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสีและก็โทนภาพนะครับก็จะดู modern หน่อยนะครับ
โทรไปก็ไม่รับถึงเวลานัดแล้วด้วยหรือว่าเป็กจะเทเราจริงๆกลับเลยก็แล้วกัน รถคงติด ให้เวลาอีกสองนาทีแล้วกัน
รายละเอียดงานทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ
เยี่ยมมากเลยครับคุณเป๊ก เยี่ยมมาก
ยินดีครับ
เอ๊ะวันนี้คุณเป๊กกับคุณสมคิดว่างไหมครับผมอยากจะชวนไปทานข้าวสักหน่อยอะ
เออคือ
ว่างครับโอ้โหทั้งกันดีเลยครับ
ครบสองนาทีแล้วคงจะเทเราจริงๆหรือว่าเป็กกำลังจะเดินเข้ามาในร้านให้เวลาอีกสองนาทีแล้วกัน
ผมมีธุระไปต่อ
ก็เอาไว้ก่อนลูกค้าเขาอุตส่าห์ชวนอย่าเสียมารยาทเลยเป๊ก
ครบอีกสองนาทีแล้วหยุดหลอกตัวเองได้แล้วแนนพี่ไม่สั่งแล้ว
จะรีบไปไหนครับผมแค่มาช้านิดเดียวเอง แล้วคบกัน สิบเก้านาฬิกาห้านาทีเจ็ดวินาทีไม่ใช่เหรอครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คิดว่าเป็กจะเทแนนซะแล้ว
คนที่ใช่อ่ะ ยังไงก็ไม่เทหรอก
เชื่อได้ปะเนี่ย
ไม่ได้อยากให้เชื่อแต่อยากทำให้เห็นมากกว่า
ดอกไม้สวยเนาะ
ถ้าจะบอกว่าแนนสวยกว่าดอกไม้อ่ะจะน้ำเน่าไปปะ
ไม่หรอก ชอบต่างหาก
คนที่จริงใจกับเรา จะไม่เท ไม่ทิ้ง ไม่ยอมปล่อยให้เราต้องเสียความรู้สึกไปโดยง่ายดาย
ไม่โดนเทง่ายๆแน่นอนครับเพราะว่ามาตรฐานประกันสุขภาพใหม่เขามีความชัดเจนหากกรณีผู้เอาประกันภัยมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สองปีขึ้นไปหลังจากได้รับความคุ้มครองเว้นแต่บริษัทจะไม่ต่ออายุสัญญาก็ต่อเมื่อลูกค้าทำผิดเงื่อนไขครับแต่พอเห็นเราป่วยเข้าบ่อยๆเนี่ยบริษัทประกันก็มักจะเทเราแล้วก็ไม่ยอมต่ออายุสัญญาประกันสุขภาพให้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามาตรฐานประกันสุขภาพรูปแบบใหม่เขามีความชัดเจนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ผู้เอาประกันภัยมีอายุสัญญาตั้งแต่สองปีขึ้นไปนะครับบริษัทสามารถที่จะไม่ต่อสัญญาได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าทำผิดเงื่อนไขหนึ่งในสามข้อครับ
ข้อหนึ่งคืออะไรคะ
ข้อที่หนึ่งคือกรณีที่ผู้เอาประกันภัยไม่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงในใบคำขอเอาประกันภัยหรือข้อแถลงอื่นๆที่มีผลกับการพิจารณาของทางบริษัทซึ่งทำให้บริษัทนั้นสามารถที่จะปรับเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นปฏิเสธการทำสัญญาหรือทำสัญญาแบบมีเงื่อนไขครับ
แล้วข้อที่สองล่ะครับ
สำหรับข้อที่สองนะครับเป็นกรณีของผู้เอาประกันภัยเรียกร้องรับผลประโยชน์จากการบาดเจ็บรักษาแล้วก็ป่วยครับโดยที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์
แล้วข้อสามล่ะครับ
ส่วนข้อที่สามนะครับเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเรียกร้องรับผลประโยชน์ค่าชดเชยเนื่องจากว่าต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเมื่อรวมทุกบริษัทแล้วเกินกว่ารายได้ที่แท้จริงครับถ้าไม่ผิดเงื่อนไขทั้งหมดนี้มั่นใจได้เลยครับบริษัทประกันไม่เทแน่นอนครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช